กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินวันนี้ซอนย่าพามากินนะคะส้มตำนะคะ ส้มตำแบบบ้านๆค่ะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีโครงไก่ทอด ส่วนผักก็มีผักชีลาวผักชะอมสลัดนะคะ มีข้าวสวยร้อนๆเหมือนเดิม มาค่ะ มากินด้วยกันหิวมาก ไม่หวังเลย มาที่ทาง เร็วๆนี่ยำๆกับนี่มาพี่สาวก็มานะคะเขาไม่ออกกล้องอ่ะ ออกไม่ได้ค่ะ
ออกคนเดียวไปมาที่ห้อง
โน่นชอบอยู่โน่นไหนในตะกร้านั่นน่ะ สีชมพูอ่ะ อืม ถ้าข้าวก็มีนั่นน่ะ
นะ
ข้าวก็มีในหม้อหุงร้อนๆ แต่ปลายไปไปได้เหรอ
ใส่ผักกินยากทุกวันเนี่ยใส่ฟันปลอมยาก
อืม
ใส่ฟันปลอมแล้วมันกินยาก
งั้นได้แล้วเหรอปลากรองเออสวยอ่ะ อืม
มันตะเปียแล้วมัน แต่กึบเหงื่อโอเคมากเลยคุณเลย
เค็มไหม ใจละ เค็มก็
อร่อยแต่เค็ม
ใส่เผลอไปเมื่อเมื่อ เมื่อกี้
สิบเตมาติดไปนะ
นะ อืม
อร่อยแต่เค็ม เค็มไหม เป็นไงอันเธอซีมาจนกบาน มีหัวยงซี
อืม ไก่พี่ กินเลย อืมอืม เว้ยเวยโยงโตโยงโมค่ะไม่เนี่ย อะไรวะ
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง กินไป ปลายจริงเหรอ
ไป
เค็มอะค่ะ ไม่มีมะนาวนะไม่มะกอกมะนาวไม่มีอ่ะแบบ
หลังก็ให้ปลาเขาซื้อเดี๋ยวซื้อน้ำมะขามมาไว้ให้ขวดหนึ่ง
อืม หามะขาม มันชอบมันข้นนะ มันไม่ว่างเหรอ แล้วอายรัชนี
ไม่เห็นเขาที่บ้านมันอยู่ไม่ได้มันทลังเขาเลยนะ
อ๋อ
แต่ประกาศจะเป็นนางม
จะแส
ซื้อไก่ใคร
ไก่ยังงอง ไก่สมปอง
ตำรวจตามที่จะทำที่ร่วมมัน
รวมมา
รถปีเซน
รถนะ
รถเดินกี่หมอ
ทำไมเนาะ
อืม
สองแสน
หนึ่งทางพอไปอยู่ตัวเอง
อืม
เป็นหนึ่งทาง
พันหนึ่งยาไม่ได้เลยพี่
โน้การสมัยมันคือรัวหนะ
อืม
ความอดอยากมันเป็นมันเหนื่อยนะ ดูดิคุณเหงื่อออกเต็มเลย
อืม พันหนึ่งยังหาไม่ได้เลย ร้อยหนึ่งยังไม่มี นี่ไง ไปหาเนี่ยละหงยังงองมา
เมนูคือโมสรอรับตำโนมุกะบินโถ
อย่า
มีเป็นเออ
เพิ่ง อืมมันก็อย่าง
ไปนะ
เธอ เธอร้านดอกไม้
การน้องไม้เออ
ร้านต้นไม้ สวนรักอะ
ไปทำอะไร
ปลูกต้นไม้แม่บ้านเนี่ย
แล้วกลับมาทำไม
ใครจะรู้ล่ะ เดี๋ยวค่อยกินก่อนค่อยนินทากัน ยังไงเหรอบาง อร่อยนะเนี่ย อืม อืม ผักเลียง แกงอ่อม ผักกระถิน
แพงตินรถไปตู้หนู
เนาะ ไม่ได้ไปเสนอให้เขาเหรอ
ไม่รู้ว่ามันไปขายขายเต้น
อืมขายเต็นท์ จากมันไหว ใช่ในบ้านเราก็มี นู่นนี่นั่นทาน
ใส่ฟันปลอมแล้วมันเคี้ยวยาก
ไม่มีรสชาติเนาะ
แล้วเหมือนไม่ได้กินอะไรเลย
กินไป
แต่ก็ยังดีที่มีฟัน แรกมันรูซีสมัยรูซียานะ
สียานะบัง
เหนื่อยกับการงาน
หากินลำบากมาก
ไม่มีทำคลิปทำเร็วอย่างนี้ได้เงินไหมอ่ะ
มันก็ได้แต่ว่าเนี่ย สองเดือนแล้ว ยังไม่เต็มขีดมันเนี่ย เอาไปจะได้ ทำไปเรื่อยๆ แค่คลิปเดียว
เรา เราก็มีอาชีพแค่นี้เองเนาะ
อืม <laughs> ถ้าหนูขาดีน่ะบอกทำคลิปน่ะ หลายๆรอบ ถอยนู่นถอยนี่ เราพิการอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำอย่างเดียวกินอย่างเดียว ทำอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ ไอ้ไม่ได้ไม่ว่ามาดูถูกเหยียดหยามกูอีกมีแค้น
อืม
เอาเราเมียอยู่กันแน่สุดโตเนาะ
อืม เกิดพิการค่ะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ดูถูกอันนี้
เกิดพิการจริงๆครั้ง พิการเมื่อรับที่เฮยก็อ้อยออยโตสอง ไม่ต้องมาพูดหรอกพิกลพิการ ฉันยอมรับเลยว่าฉันพิการ
กำลังใจคุณมีให้ฉันไหม
อืม นั่นแหละ คุณอยากหืม มองด้วยสายตามองแบบ
เหยียดหยาม
อืมจะสงสารหรือไม่สงสารดีอะไรอย่างเงี้ยสายตาเธออะ
อืม
ฉันไม่ได้ไปขอเธอกินนะ
สบายที่
เป๋ พอแล้วพี่ ยายสมปองอ่ะ ยายงองอ่ะ รู้จักใช่ไหม
อืมที่ขี่มอเตอร์ไซค์
อืมพวกก็เป็น ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
อืม
แกเป็นคนดีคนหนึ่งนะ
จ้ะ
หนูไปหนูซื้อนี่ ไม่มีเงินแก ที่ ยืมหรือว่า ช่วยช่วยเหลือไง
จ้ะ
แกช่วยเหลือตลอด พี่งองอะ